สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยวันนี้พบกับบ่าวลำปางตามข่าวให้กันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะพาไปดูการเคลื่อนไหวของราคาน้ำตาลล่าสุดนั่นเองครับก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปรับลดลงไปบ้างนั่นเองสาเหตุมาจากอะไรก่อนอื่นก็จะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับน้ำตาลทรายดิบในตลาดนิวยอร์กวันนี้เปิดตลาดด้วยราคามีทั้งไม่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นและลดลงจากวันก่อนในช่วง ศูนย์จุดศูนย์สี่ ถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เซนต์และปิดตลาดด้วยราคาที่ลดลงจากวันก่อนสู่ระดับต่ำสุดในรอบ สาม เดือน สาม สัปดาห์จากความกังวลว่าผู้ผลิตน้ำตาลในบราซิลจะเพิ่มการส่งออกน้ำตาลหลังจากที่ค่าเงินเรียลของบราซิลอ่อนค่าลงสู่ระดับต่ำที่สุดในรอบ สี่ เดือนครึ่งเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐซึ่งค่าเงินเรียลที่อ่อนเป็นการส่งออกโดยผู้ผลิตน้ำตาลของบราซิลที่จะได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมมาดูด้านราคาน้ำมันดิบในตลาดไนเม็กสัญญาส่งมอบของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นปิดตลาดเพิ่มขึ้น ก็คือ หนึ่งจุดเก้าห้า เหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้าเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลหลังจากที่เคลื่อนไหวอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยห้าจุดหกศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยสิบจุดห้าสี่ เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนั่นเองครับมาดูที่ราคาน้ำตาลทรายดิบในตลาดนิวยอร์กตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นปิดตลาดลดลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เซนต์หรือ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ สิบแปดจุดสามศูนย์ เซนต์หลังจากที่เคลื่อนไหวอยู่ในช่วง สิบแปดจุดสองศูนย์ ถึง สิบแปดจุดห้าห้า เซนต์ส่วนราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นปิดตลาดลดลงที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เซนต์หรือ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ สิบแปดจุดสองหก เซนต์หลังจากเคลื่อนไหวอยู่ในช่วง สิบแปดจุดหนึ่งสาม ถึง สิบแปดจุดสี่หก เซนต์สำหรับสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนอื่นๆปิดตลาดมีทั้งเพิ่มขึ้นและลดลงในช่วงราว ศูนย์จุดศูนย์สาม ถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เซนต์ปริมาณการซื้อขายรวมทุกสัญญาก็มีจำนวนทั้งสิ้นก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ด ล็อตสัญญาน้ำตาลคงเหลือในตลาดในวันที่ สิบเจ็ด ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของน้ำตาลตามสัญญาเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ลดลงที่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ล็อต หรือ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล็อต และของน้ำตาลทั้งตลาดก็คือลดลงที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสอง ล็อต หรือประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ล็อตนั่นเองครับ มาดูที่ราคาน้ำตาลทรายขาวในตลาดลอนดอน ปิดตลาดด้วยราคาที่ลดลงจากวันก่อนสู่ระดับต่ำสุดในรอบ หก สัปดาห์ โดยสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปิดตลาดลดลงถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐหรือ ราว ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อตันนั่นเอง หลังจากเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงที่ ห้าร้อยสี่สิบสามจุดหกศูนย์ ถึง ห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดหกศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อตัน และราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปิดตลาดลดลง หนึ่งจุดสองศูนย์ เหรียญสหรัฐหรือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ ห้าร้อยยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญสหรัฐต่อตัน หลังจากเคลื่อนไหวอยู่ในช่วง ห้าร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ถึง ห้าร้อยยี่สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐนั่นเองต่อตันนะครับผม แล้วเราก็ดูตามตารางนี้เลยนะครับว่าราคาปิดและก็ราคาเปลี่ยนแปลงและที่เปิดราคาในสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองจะเป็นอย่างไรเราก็ไปชมตามตารางนี้กันเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ